สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูแบน วันนี้นะคะ คุณครูมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์บนโลก มาให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้กัน นักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าดวงอาทิตย์ของเราขึ้นทางทิศใดและตกทางทิศใด อ่า ไม่มั่นใจใช่ไหมคะ มาพบกับบทเรียนของเราเลยค่ะ พระอาทิตย์นะคะ จะขึ้นทางทิศตะวันออก ในตอนกลางวันค่ะ และจะตกในทางทิศตะวันตกในเวลากลางคืนนะคะ น้องๆเห็นสัญลักษณ์หรือเปล่า อะ ต่อไปนะคะ